สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ จ๋าลูก โอ้เชดี้ วันนี้นะคะกุ๊กไก่มีพลัมเขียวนะคะมานำเสนอแล้วก็มี ลูกพรุนกับลูกพลัมอ้าวลูกพลัมยังไม่ได้หยิบมาเลยเดี๋ยวไปหยิบก่อนนะ นี่นะคะพลัมเหลืองยังไม่เคยกินเลยนะก็เลยลองซื้อมากินนะคะวันนี้นะคะกุ๊กไก่มีวิธีมาบอกทุกคนถึงการ แยกแยะความแตกต่างระหว่าง พรุนกับพลัมนะคะผลไม้2ชนิดนี้นะคะตกลง ไม่เหมือนกันนะคะ2อย่างนี้กุ๊กไก่พยายามศึกษาข้อมูลจริงๆจังๆมาประมาณ2วันนะดูหลายๆเว็บนะคะเป็นภาษาอิตาเลียนนะ เขาเขียนไว้ละเอียดมากเลยเมื่อก่อนนะคะก็ไม่แน่ใจว่ามันอย่างเดียวกันไหมแต่ตอนนี้แน่ใจแล้วว่าคนละอย่างนะคะชื่อวิทยาศาสตร์ก็คนละอย่างนะคะไม่ใช่ชื่อสายพันธุ์นะพลัมเนี่ยสายพันธุ์มีมากมายหลายชนิดนะคะพรุนก็เหมือนกันแต่พรุนเนี่ยสายพันธุ์น้อยนะคะแต่ว่าชื่อวิทยาศาสตร์แตกต่างกันแล้วก็มี ฟิกิอินเดีย ซึ่ง มันก็คือลูกกระบองเพชรนั่นเองเดี๋ยวหยิบลื่นลื่นด้วยอย่าลนนี่นะคะมีทั้งสีแดงสีส้ม แล้วก็อันนี้คาดว่าน่าจะเป็นสีเหลือง <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาผ่าดูกันนะข้างในเป็นยังไงเดี๋ยวเริ่มจาก พลัมก่อนนะคะ พลัม อันนี้พลัมเหลืองนะกุ๊กไก่เป็นคนไม่ค่อยชอบกินลูกพลัมนะคะ พลัมเหลือง เอาลูกที่ยังไม่ได้ผ่ามาด้วยเพราะลักษณะพลัมกับพรุนนะคะไม่เหมือนกันนะลูกพลัมนะคะจะลูกไม่รีไม่ยาวจะลูกกลมๆนะคะกลมๆแบบนี้ แล้วก็ พลัมส่วนใหญ่เลยนะ เวลาที่เราผ่าแล้วเราบีออกแบบนี้นะคะเนื้อกับเมล็ดจะไม่ล่อนออกจากกันและเนื้อจะไม่แน่นจะฉ่ำน้ำมากกว่านะคะ นี่คือพลัมนะและประโยชน์ก็ไม่เหมือนกับพรุนด้วยนะคะพลัมเนี่ยสามารถมีหลากหลายสายพันธุ์หลายสีมากๆรวมทั้ง สีม่วงแดงอะไรแบบนี้ก็มีที่คล้ายๆพรุนนะคะแต่ลักษณะรูปร่างที่เขาอธิบายไว้ มันคือพลัมนะนี่นะคะลูกพลัม ก่อนที่จะไปหม่ำนะคะมาผ่าลูกพรุนข้างในดูกันก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งเบื่อนะคะสำหรับคนที่ดูรอชิมผลไม้ ลูกพรุนนะคะ จะไม่กลมไม่มีพรุนชนิดไหนกลมนะคะจะรียาวแบบนี้นี่กุ๊กไก่พูดตามที่เขาอธิบายไว้นะ นี่จะเป็นลูกเล็กหน่อยนะคะมีทั้งสีม่วงอมน้ำเงินสีม่วงอมแดงนะคะ โต๊ะสะอาดแล้วนะเดี๋ยวผ่าให้ดูนะคะ พรุนเนื้อข้างในเหลือง แล้วก็เวลาเราเอาออกแบบนี้นะ เห็นไหมคะเนื้อจะล่อนออกจากเมล็ดเนื้อหนาฉ่ำน้ำนะคะ นี่นะคะคือเอาไปทำพรุนตากแห้งนะกุ๊กไก่ยังไม่เคยเจอเลยนะในเว็บอิตาลีนะคะพยายามค้นหลายเว็บไม่มีใครเอาพลัมไปทำตากแห้งนะคะต้องพรุนเท่านั้นแบบนี้นะคะลูกพรุนตากแห้งที่เรากินกันทุกวันนี้มาจากพรุนพวกนี้นะคะ นี่ลูกเล็กกว่า แต่ลูกรีเหมือนกันนะคะ เวลาบีออก เห็นไหมง่ายพันธุ์นี้อร่อยนะ พันธุ์นี้เนื้อเขียวนะคะพันธุ์เนื้อเขียวเนี่ยอร่อยกว่าเนื้อเหลืองอีก พันธุ์นี้นะออกสีส้มๆเหลืองๆนะคะพันธุ์นี้มันจะกรอบมากกว่าถ้าเด็ดจากต้นสดๆเอาเข้าปากนะทั้งหวานทั้งกรอบนะคะนี่ แล้วเราก็มาชำแหละพลัมเขียวกันต่อเลยนะคะนี่ เป็นพลัมที่อร่อยที่สุดในโลก แล้วก็สามารถ แกะได้ง่ายดายนะคะเนื้อจะร่อนออกจากเมล็ดเลย เนื้อฉ่ำน้ำนะคะหอมมีกลิ่นหอมด้วย
เอาเข้าปากไปแล้วนะเมื่อกี้ ถึงเวลาหม่ำผลไม้แล้วมีเจ้าลูกกระบองเพชรนะคะที่ไม่ได้ผ่าให้ดูเดี๋ยวค่อยผ่าตรงนี้ วันนี้ขอเน้นพลัมกับพรุนนะคะ พลัมเหลืองนี่ยังไม่ได้เอาเข้าปากเลย เพราะยังไม่เคยกินแต่ว่าไอ้เขียวเนี่ยมันเชิญชวนมากเลยนะ อมเปรี้ยว อันนี้ต้องน้ำปลาหวานหรือพริกเกลือ มันมาคุกไก่มันเปรี้ยว มันอมเปรี้ยวอ่ะ หวานนิดเดียว ไม่เอากินเขียวนี่ดีกว่า พลัมเขียวนี่ขอบอกเลยนะคะอร่อยมาก แล้วก็โชคดีมากนะ พี่มิกเป็นคนซื้อมาให้นะคะ <coughs> ความจริงอ่ะกุ๊กไก่ซื้อมากิน2รอบแล้วนะ แล้วอยากได้มะเดื่อฝรั่งมาด้วยไม่มีนะครั้งที่แล้วนะไม่ได้ทำคลิปนะคะกินมะเดื่อฝรั่งไปแบบโอ้โหเปรมเลยครั้งนี้ไม่เจอนะ โชคดีมากคือไปซื้อตอนที่เขาเพิ่งเก็บเอามาส่งนะคะยังมีความกรอบอยู่เลยอะ่ะคือตอนที่ซื้อมา2ครั้งแรกนะคะกรอบอยู่ไม่กี่ลูกเองนะครั้งนี้แบบเจอกรอบเยอะอะดีใจมากเลยเนี่ยที่ผ่ากุ๊กไก่ลองผ่าไปประมาณ 3-4 ลูกอยากดูเนื้อมันนะคะเพราะว่าปกติอะที่ซื้อมาเนื้อมันจะฉ่ำเขียวใสมากเลยนะเนื้อมันจะไม่ออกแน่นๆแบบนี้ เพราะนี่มันเพิ่งเก็บมานะคะ หวานกรอบหอม พลัมพันธุ์นี้นะคะชื่อว่า ซูซีนะเรจีนะคลาวเดีย ซูซีนะแปลว่าพลัมนะคะ อร่อย อันนี้ก็หวานแน่นอน กุ๊กไก่ชิมแล้วนะ ประโยชน์ของพลัม กับพรุนนะคะยังแตกต่างกันอีกด้วยนะ ตอนแรกนะกุ๊กไก่ก็คิดว่ามันเหมือนกันนะคะ แต่เท่าที่อ่านมาจากหลายๆเว็บนะคะที่ลองศึกษาดูเขาบอกว่า ลำไส้ระบบย่อยของเราเนี่ยมันจะรู้เลยว่าอันไหนมีประโยชน์มากกว่ากันเขาอธิบายไว้อย่างนี้จริงๆนะ คือพรุนนะคะพรุนเนี่ยจะมีประโยชน์ต่อการขับถ่ายต่อลำไส้มากกว่าพลัมนะ หวาน และสาเหตุนะคะ ที่กุ๊กไก่ไม่เอาพลัมป่ามาตากแห้งนะคะที่ไปเก็บมาเพราะว่า มันไม่มีเนื้อนะพลัมเนี่ยเขาอธิบายไว้ว่ามันมีความฉ่ำน้ำมากกว่าเนื้อมันจะไม่หนาไม่แน่น แต่พรุนนะคะ เนื้อมันหนาและเนื้อมันจะแน่นกว่าเวลาทำตากแห้งออกมาเนี่ย มันจะมีเนื้ออยู่แต่ถ้าพลัมป่าที่กุ๊กไก่ไปเก็บอ่ะมันจะมีความฉ่ำน้ำเยอะมาก แล้วเวลาตากแห้งนะคะมันจะเหลือแต่เปลือกหุ้มเมล็ดนะซึ่งมันก็เลยตากแห้งไม่ได้นะคะ เฮ้ยไม่จะกระเด็น เหมือนปัญหาโลกแตกเหมือนไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันเลยไอ้พรุนกับพลัมเนี่ยได้ยินมานานมากแล้วแล้วก็มีคุณผู้ชมนะคะถามทุกปีเลยกุ๊กไก่ทำคลิปมา2ปีแล้วเนาะปีนี้จะเข้า ปีที่3นะคะ2ปีเศษๆแล้วไปเก็บพลัมป่านะคะ หรือกินพลัมกินพรุนก็แล้วแต่จะมีคุณผู้ชมถามนะคะหลายคนเลยว่าพลัมกับพรุนมันแตกต่างกันยังไงเหมือนกันไหม กุ๊กไก่ลองอ่านในเว็บที่เขียนเป็นภาษาไทยนะคะมันบอกไม่ละเอียดเท่าภาษาอิตาเลียนนะโอ้โหหาจนแบบ หลายเว็บเลยนะมาเปรียบเทียบกันนะคะ ชื่อวิทยาศาสตร์ของพรุนนะคะคือตัวนี้ ไม่ใช่ชื่อสายพันธุ์นะ ชื่อวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็ ชื่อวิทยาศาสตร์ของพลัม คือตัวนี้นะคะ ลองไปหาดูเนาะ แตกต่างกันนะคะตกลงพรุนกับพลัมคนละชนิด เขาก็อธิบายไว้ชัดเจนเหมือนกันนะกุ๊กไก่ไม่เคยคิดจะศึกษาจริงจังนะ คือ <laughs> ศึกษาแบบ ผ่านๆตาแบบนี้เวลามีคุณผู้ชมมาถามนะคะว่าพรุนกับพลัมเหมือนกันไหมเปิดเจอเว็บหนึ่งก็บอกเลยนะคะ อร่อยที่สุดในโลกอ่ะสำหรับกุ๊กไก่เนาะ ปกตินะคะเป็นคนไม่ชอบกินพลัมนะ แต่พอเจอพลัมเขียวนะคะ ขวนขวายหาซื้อทุกปีมีต้นไว้แล้วที่บ้านนะไม่รู้ว่า จะมีลูกจะยังไงเดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปนะ แล้วก็ เห็นไหมคะ มันจะมีทั้งลูกเขียวแล้วก็เหลืองพลัมเขียว ที่เหลืองนี่ไม่ใช่สุกมากกว่าหรืองอมมากกว่านะ แต่โดนแดดนะคะอันไหนไม่ค่อยโดนแดดก็จะเขียวแบบนี้ คราวนี้ถูกใจมากอะได้กรอบอะ แต่แบบนิ่มก็ชอบกินเหมือนกันนะเวลานิ่มฉ่ำน้ำนี่ก็โหแบบ ฟินมากเหมือนกันกรอบก็ฟินกินแบบไหนก็ฟินอะพลัมเขียวชนิดนี้ มันคือพลัมที่อร่อยที่สุดในโลกสำหรับกุ๊กไก่ แล้วก็หอมมากคือแบบยิ่งนิ่มนะยิ่งนิ่มยิ่งสุกงอมจัดนะคะยิ่งหอมอ่ะ ปิดท้ายพลัมกับพรุน ใครจะกินเพื่อสุขภาพเพื่อการขับถ่ายนะคะ พรุนเท่านั้นนะคะ พลัม สรรพคุณไม่เหมือนกันนะใกล้เคียงกันวิตามินใกล้เคียงกันแต่สรรพคุณเรื่องการขับถ่าย ชนะเลิศนะคะ ลูกรีรีคือพรุนอ้าวต่อมานะคะมาผ่ากระบองเพชรกัน นี่คือลูกสีส้มนะคะกุ๊กไก่ก็ลืมไปแล้วเหมือนกันนะว่าข้างในเนี่ยมันเป็นสีเหลืองหรือสีส้มนะพอรู้สึกสีข้างในมันจะต่างกันนิดหน่อยนะเดี๋ยวมาดูนะคะ เห็นแล้วนึกถึงลูกแก้วมังกรเลยอะ นี่นะคะ ปกติจะผ่าหัวผ่าท้ายกรีดนะคะแล้วก็แกะเปลือกนี่แบบนี้ อันนี้ลูกเป็นสีส้มให้ดูข้างในนะคะโอ้ยลื่นหลายคนคงรู้จักอยู่แล้วเป็นผลไม้ที่เมล็ดเยอะมากเหวยน้ำหยด นี่นะคะข้างในเป็น สีส้ม เมล็ดเยอะมากๆเอาวางไว้ก่อนอย่าเพิ่งชิมขอผ่าสีแดงหน่อยนี่ หลายคนนะไม่ชอบกินเพราะว่าเมล็ดมันเยอะนะคะ แต่หลายคนชอบกินเพราะว่ามันหวานหวานหอมถ่ายคล่อง <laughs> หอมมากด้วย ข้างในนะคะนี่ สีแดงอมม่วง แดงอมชมพูดีกว่าไม่ใช่อมม่วง นี่นะคะ ผลไม้พวกนี้นะคะปลูกทางภาคใต้ของอิตาลีนะคะ แถวนี้ไม่ค่อยได้ผลนะเพราะว่าอากาศมัน ร้อนไม่เท่าทางภาคใต้นะคะภาคใต้ร้อนที่สุด ดูเม็ดมันนะ เยอะมากมาก เว้ยเว้ยเว้ยอย่าเพิ่งหล่น วางไว้ตรงนี้ก่อน เอาผ่าสีเหลืองอีกลูกหนึ่ง สีเหลืองข้างในเป็นสีอะไรข้างในก็เป็นสีเหลืองนะคะ กุ๊กไก่ไม่ได้กินมา2 ปีแล้วมั้ง
นี่นะคะข้างใน เดี๋ยวมาชิมจากสีที่คิดว่าน่าจะหวานน้อยกว่าก็คือสีเหลืองนั่นเองนี่แหละเหตุผลทำไมถึงปอกก่อนแล้วค่อยชิมนะคะ สีเหลืองเว้ยหล่น <laughs> สีมันสวยอ่ะ นี่นะคะสามสี ชิมสีเหลืองก่อน หวาน หอม เมล็ดเยอะมาก สำหรับคนที่อยากแบบถ่ายคล่องๆเลยนะ เว้ยเว้ยอย่าลื่น หวาน หอมเหมือนเดิม สีส้มมันมีความหวานแบบ หวานใสๆอ่ะ กลิ่นนะคะบอกไม่ถูกอ่ะคล้ายๆแตงโม คล้ายๆแตงโมแบบ แตงโมหอมๆอ่ะ แตงโมน้ำผึ้งบ้านเราหรือเปล่า เหลืองๆ แค่คล้ายๆนะคะไม่เหมือนซะทีเดียวนะ เมล็ดนี่ต้องกลืนหมดนะคะไม่เคี้ยวนะ กุ๊กไก่ชอบสี ส้มมากที่สุด ชอบมากเพราะว่ามันมีความ คล้ายๆเนื้อแตงโมเลยอะ่ะไม่ใช่แค่กลิ่นหรือรสชาตินะ มันมีความคล้ายๆกรอบๆฉ่ำๆแต่พวกนี้มันจะออกนิ่มๆนะคะนุ่นครีมๆนิ่มๆมันจะไม่กรอบ อันนี้มันกรอบฉ่ำๆ สีส้มชนะเลิศ คือผลไม้พวกนี้นะคะ เหมือนมันจะดูดีอร่อยแต่ เราเป็นคนไทยนะเราโหยหารสชาติเดิมๆของเราความดั้งเดิมของเรานะคะของพวกนี้มันกินได้แค่ชั่วครั้งชั่วคราวมันไม่เหมือนของเราที่เราเคยกินที่เราเคยชินเนาะ เริ่มเบื่อแล้วนะคะเริ่มจะหมดหน้าร้อนเริ่มเบื่อผลไม้พวกนี้แล้วเวลากินหลายๆรอบอยากกินขนุนมากนะตอนนี้ ไปหาซื้อนะคะที่ไชน่าทาวน์ที่มันเป็นขนุนกระป๋องเป็นขนุนแกะมาแล้วหวานเจี๊ยบเลยนะแช่มาในน้ำนะคะ ขนุนสุกนะ ไม่ใช่น้ำเชื่อมด้วยนะคะน้ำมันก็ไม่ได้หวานนะแต่เนื้อมันได้หวานมากนะคะไปหาซื้อก็ไม่มีกุ๊กไก่เป็นคนชอบกินขนุนมากขนุนสละมังคุด พวกนี้นะแบบ โหยหามากนะคะหาซื้อกินก็แบบโอ้ยลำบากแสนเข็ญนะ บางทีก็เริ่มเบื่อๆพวกนี้แล้วเหมือนกัน <laughs> อยากกินผลไม้ไทยๆเราเนาะ อ่ะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ มือไม้เหนียวเหนอะหนะมากเลย วันนี้นะคะ พาทุกคนมาทำความรู้จักพลัมที่อร่อยที่สุดในโลก และวิธีแยกแยะพรุนกับพลัมนะคะ ว่าแตกต่างกันยังไง เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ